Wangkham family ครับ แลงมื้อนี้มาเฮ็ดแนวกิน กินข้าวกันครับเนาะพี่น้องนะครับ กำลัง 18 นาฬิกาครับ ตะเว็นตกดินแล้วครับ กำลังสิมืดนะครับ มาเบิ่งแนวกินของผมนะครับเนาะ ครับพี่น้อง จ่ามปลาเข็งครับ จ่ามปลาเข็งย่างครับพี่น้อง ครับ ย่างได้สักพักหนึ่งแล้ว โอ้ย ไฟแฮง ไฟแฮงครับ ไฟแฮงโพด เป็นปลานิโกละ โอ้ ปลาเข็งใหญ่ ตัวผู้แล้วตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต้องตำบักถั่วครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ของแซ่บเลยครับ ปลาเข็งย่าง แต่ตำบักถั่วขึ้นคักขนาดเลยครับพี่น้อง ปลาเข็งสูบมื้อก่อนนั่นแหละครับพี่น้อง คักๆ เลยครับ มันสุกเร็วครับปลาเข็ง มันมีเปลือกเนาะ มีเปลือก เราจะพลิกบ่อยๆ ครับ ก่อนสิไหม้ ไฟแฮง ไฟแฮง พอดีไฟเพิ่งก่อครับ พลิกก่อน พลิกก่อน เสียดาย อย่ามันไหม้ก่อน นี่ มาทางเทิง ทางเทิงไกลๆ ก่อน นี่ครับ กล้องส่ายจักหน่อยนะครับ เฮ้ยน้อง ขอโทษ สุดยอดครับพี่น้อง พอดีกำลังพลบค่ำครับ พลาสติกครับ หลังจากที่พี่น้องว่าอยู่เฮือนบ่มีเก้าอี้นั่ง <laughs> ซื้อมา 10 โตเลยครับ ตอนนั้นหก แล้วก็อีกแบบธรรมดานี่อีกสี่โตครับ เอาไว้นั่งกินข้าวกินน้ำ นั่งอยู่หลังบ้านหน้าบ้านนะครับ ยามแลงๆ ยามนี้บรรยากาศอยู่บ้านผมนะครับเนาะ ครับ พลบค่ำมากับไฟส่องสว่างตามถนนก็ขึ้นครับ อยู่บ้านจะมีดอกทองอุไรนะครับ ต้นหนึ่งสวยงามทีเดียวนะครับ ต้องกับแสงของหลอดไฟให้แสงสว่างกับสวยงามครับพี่น้อง ไกลครับ ทางวัดก็สวยงามพอดีครับ ช่วงนี้พลบค่ำ ส่วนบ้านผมก็ยังบ่ได้ไปเปิดไฟครับ อยู่พู้นอยู่กลางทุ่ง นี่มาอยู่บ้านแม่ก่อนนะครับ กินข้าวอยู่พี้ละมันนะครับ บรรยากาศดีๆ ครับ สุดยอดครับ แนมไกลๆ ก็เปิดเพลงฟัง บรรยากาศดีทีเดียวครับมื้อนี้ครับ ครับ ดอกทองอุไรผมสวยทีเดียวนะครับพี่น้อง เต็มต้นเลยครับ ออกดอก เพราะว่าอยู่นครพนมนะครับ ยังบ่ฮ้อนเลยครับตอนนี้ ปากันไปวันที่ 8 นะครับ วันที่ 8 มีนาแล้วก็ยังหนาวอยู่นะ หนาวเย็น อากาศดีขนาดครับ ปีนี้ยังไม่พบความร้อนเลย พอดีเย็นๆ ครับ ร้อนแต่ตอนเที่ยงๆ ครับ ดอกไม้มันก็เลยออกดอก มะยมผมนี่ออกดอกตลอดปีครับต้นนี้นะครับ จ่อดอกอีกแล้ว จ่อหมากเต็มอยู่ มะยมมันนี่บ่ส้มครับ บ่เปรี้ยวจนเกินไป กินได้สบาย ดกจะได้พี่น้อง เกิดตลอดครับ นะ ออกผลตลอดครับ พันธุ์ จากพันธุ์หยังก็มีนกมานอน นี่ละ ดกแต่ละงานะครับ งาจนสิโค่น ก็บ่ได้หดน้ำเพิ่นปานใดเลยครับ แต่ว่าเพิ่นออกดีครับ มาเบิ่งปลาต่อครับ สิไหม้ก่อนสุกเด้ นะครับ เอ้า ยังเกาะยังครับบัดนี้ ไฟอ่อนลงแล้วครับ น่าจะพอดีครับพี่น้อง โอเคแล้วครับ ครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตำบักถั่วครับ ใส่มะกอกคักๆ เลยพี่น้อง กับจ่ามปลาเข็ง เอ้ย เข้ากันขนาดเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินข้าวแลงครับผม เนี่ย ผมได้ปลาเข็งใหญ่ตัวหนึ่งนะครับนี่ โอ้ ตัวนี้ย่างครับ เดียวๆ เลย ตัวผู้ของปลาตัวนี้มันตัวยาวๆ ครับ เป็นตัวผู้ ลอกเปลือกมันก่อน ครับพี่น้อง ฮ้อนๆ ฮ้อน อื้อหือ คักนะครับ น้ำเปล่าครับ นี่ครับ เนื้อปลาเข็ง โอ้ ตัวเมียนี่พี่น้อง มีไข่ครับ ตำบักถั่วเลย ครับ รสชาติจัดจ้านครับ กินกับยายสองคนเทื่อครับวันนี้ ปิ้งปลาเข็งตำบักถั่ว
ถั่วแซ่บเลยนะ
แซ่บ เอาแม่ว่า ใส่บักกอกนัวขนาด
มันถืกกันกับจ่ามปลาเข็ง
โอ้โห เข้ากันเลยแม่เนาะ
เข้ากันได้กับจ่ามปลาเข็ง ปลานี่อื่นมันบ่ถืก
นี่ครับ เนื้อปลาเข็ง ปอกเปลือกมันออกก่อน มีไข่พร้อมครับไอ้น้อง มีไข่พร้อม คล้ายๆปลานิลเนาะ ปอกเปลือกออก เนื้อมันก็ขาวกุจั่วเลยพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งนาเลยครับ พี้ตัวหนึ่ง พี้ตัวใหญ่อยู่พี้ อีกตัวหนึ่ง ปลาหมอ ปลาหมอ ปลาหมอ
ใต้ก็ฮ้องปลาหมอ อีสานฮ้องปลาเข็ง อาจ
จะมีไข่ใช่ไหม นึกว่าตัวผู้
เฮ้ย มาเอาแม่ปิ้งปลาเข็งอะเฮ้ยๆ
ตัวยาว
เฮ้ย
มีไข่เฉยครับ แซ่บครับพี่น้องครับ แซ่บๆ ครับผม ไอ้น้อง แซ่บขนาดครับ ปิ้งปลาเข็งแซ่บๆเลย <laughs> โอ้ย กินกับบรรยากาศตอนแลงๆครับ เบิดซะสองจานครับ ตำบักถั่วจานหนึ่งเบิดคัก แซ่บขนาดครับ ของจุนพูนครับผม แซ่บขนาดครับ จะใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม wangkham family แหน่เด้อครับ แซ่บๆครับมื้อนี้ครับ ปิ้งปลาเข็งตำบักถั่วครับ แซ่บเบิดคักครับ แซ่บบ่แซ่บก็เกลี้ยงจานครับพี่น้อง จะใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับเด้อพี่น้อง แซ่บๆครับผม